เลือกตากันเนี่ย เออ <laughs> ตกใจมาเด้อขวัญเอ้ยล่ะตกใจ ก็เฮ็ดแห้งเนาะก็เจ็บปากกูตลอด อืม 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 อืมตกใจหมดเลยมาเด้อขวัญเอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ยขวัญนี่หล่ะอยู่ไสเนาะขวัญนี่หล่ะอยู่ไสอยู่ทงอยู่ทา อยู่ไห้หัวไห้ไปนะกลับขึ้นมาหาหล่ะเด้อมากรุงเทพเด้อ อืม อืม เป่าผมให้แน่ คุย ย้ายเป่าผมก็เด้อย้ายสระผม เอาเป่า เออเป่าผมให้ก็เด้อพะนะพี่น้อง เอาเป่าเป่าเป่าให้ข่อยแน่ เป่าผมให้หน่อย ได้ไหม เปิดไหม เปิดตรงนี้ เป่า เลยอันแอล
กำลังสิปลูกบักแตงสวนเห็นบ่
เอาเอาเอาอย่าพึ่งนะจะเอาคนหนึ่งวีเอาคนหนึ่งวีเอาคนหนึ่งวีค่ะคนหนึ่งเป็นคนหวีคนหนึ่งคนเป่าค่ะเดี๋ยวอย่าพึ่งค่ะอย่าพึ่งแย่งกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีมันมีสองหัวเดี๋ยวตกลงกันก่อนมาตกลง คนหนึ่งเป็นคนหวี
ไปเอากับอาร์ตอันนึงลูกไปเอากับอาร์ตอันนึงข้างบนไปเอามาเป่าให้ยายมันเหมือนกัน
ใช่หน่อยค่ะ
เอาหวีมาให้ก่อนได้ไหม
ให้อาร์ตเอาให้นะเอาไดร์เป่าผมให้หน่อยแล้วอย่างนี้
เอาหวีให้ก่อนได้ไหมคะโยนลงมาเลยค่ะไม่เป็นไรค่ะอนุญาตค่ะ โอ้โห <laughs> เอาไปเป้าเจ้าของหุ่นแม่สร้างไหม น่ะพูดหรอ ที่แหงนี่แท้ที่ผมลูกค้า สร้างแค่ไหนเป็นสั่น <laughs> จ้า <laughs> สร้างขอดาวให้นะ สร้างสร้างขอดาวให้ก่อน ไหนไหนทำยังไงขอดาวสวัสดีจ้าด้วย ขอดาวขอดาวก่อน ขอดาวจ้า เออ ถ้าในได้ดาวได้ดวงนะศูนย์มองกล้องนะ อ้าวเป้าให้แม่ เป้าให้แม่ท้อ
โอ้ยนี่ถือข้างนะเถอะ
อาเห็นน้องบ่ล่ะ
น้ำหลังสไลด์อะไรพวกนี้สไลด์ก็มีว่าบันไดให้อยู่เลย